พิซซ่ามาหาป๊าป๊ามา
เล็บฉัน
<laughs> สวยจริงๆนะ
รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง
<sighs> มา
ไงแมทมาร์ชเมลโล่หน่อยไหม
โอ้ได้โซยี่ขอบใจนะ เฮ้ยไอ้เล็บบ้านี่ พอกันที เว้นแต่ว่าฉันจะลอง ได้แล้ว
โอ้
เฮ้ยได้แล้ว โอ้ จะบ้าตาย ผู้หญิงที่เล็บยาวเขาทำยังไงกันล่ะเนี่ย เอาจริงดิ กดลงสิ โอ้ ฉันทำได้ เข้าส้วมยังเหนื่อยขนาดนี้เลย หาก็นะ นี่ดูลำบากแฮะ มันสมควรจะเปิดได้สิ Yes เกือบแล้ว อีกนิด อีกนิดเดียว ตาฉัน ฮ่า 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 อาบน้ำดีกว่า โอ้โอ้โอ้ย เจ็บ อะไรข้างหลังเนี่ย แดงไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย โอ้มีเสื้อสวยๆใส่แล้วเรา เอาจริงดิ ก็ได้ ดูเหมือนรวยเนาะเรา เล็บบ้าทำไมมันถึงลำบากขนาดนี้เนี่ย คิดออกแล้ว ฉันฉลาดกว่าแกเยอะเจ้าเล็บบ้า เยี่ยม มีดโกนฉันอยู่ไหนเนี่ย ก็นะถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ก็ได้ ไม่เลวแฮะ อย่างน้อยรอบนี้เจ้าเล็บนี่ก็ดูมีข้อดีอยู่บ้าง ฮ่าหนังสือสนุกจัง หาเพลงฟังดีกว่า ไม่เอานะ โธ่ออกมาสิ แบบนั้นแหละ วันนี้ฟังเสียงตัวเองพูดคนเดียวก็ได้ Yeah. อุ้ย ขอโทษโซอี้ เธอโอเคไหม
ฉันโอเค
มา ฉันช่วย โอ้ ไม่นะ อ่ะ อันนี้ ขอบใจ ขอโทษอีกทีนะ ไปก่อนละ
เฮ้ย เฮ้ย แมทธิว
คุณเคยมีเล็บยาวแบบนี้บ้างไหม คุณเข้าห้องน้ำยังไงอะถามจริง พิมพ์บอกหน่อยสิ แล้วอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆนะ จะได้หากันทั่วถึง ว่าแต่ดูวิดีโอเหล่านี้กันไว้หรือยัง กดติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆ